สินค้าจาก De Quarr Crafting Community ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นสินค้าที่มาจากฝีมือกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ จากภาคเหนือของไทยเราค่ะ ซึ่งเรามีเครือข่ายจริงๆทั้งหมดทั่วประเทศไทยกว่า 200 ชุมชนค่ะ ในฐานะที่เป็นลูกหลานคนเชียงใหม่นะคะ ก็อยากใช้ทักษะในการออกแบบนะคะทำให้สินค้าผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมของเชียงใหม่นะคะ ได้ไปไกลและไปต่อกว่านี้ค่ะ ค่ะคอลเลคชันลาโบยนะคะจะเป็นกระเป๋าที่เป็นยูนิเซ็กซ์นะคะเป็นคอลเลคชันของกลุ่มกะเหรี่ยงโปนะคะที่อมก๋อยนะคะได้เอาการมัดหมี่เส้นยืนค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ออสโตรเอเชียนในภูมิภาค Southeast Asia ของเรานะคะที่เราเอามาสอดแทรกแล้วก็เอามาประสานให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นค่ะส่วนคอลเลคชันที่2นะคะชื่อคอลเลคชัน Southern CNX นะคะ ที่เห็นกันอยู่นะคะก็จะเป็นลายผ้าห่มตาโก้งค่ะก็คือเป็นผ้าห่มของคนในภูมิภาคนี้นะคะแล้วก็อยากจะสื่อสารว่าผลิตภัณฑ์มันเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาแล้วก็วิธีการใช้ของคนสมัยนั้นได้ยังไงนะคะ สิ่งที่เห็นนะคะที่ผ่านมานะคะกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกลุ่มช่างฝีมือนะคะยังไม่ได้มีวิธีการคิดในเรื่องการออกแบบค่ะทำให้สินค้าเขาราคาไม่ได้สูงมากมันสะท้อนถึงว่าได้ค่าแรงที่ไม่เป็นธรรมด้วยค่ะการที่เราออกแบบคือโจทย์หลักในเรื่องภูมิปัญญาว่าเขามีศักยภาพมีทักษะแบบไหนนะคะเราถึงจะออกแบบให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขามีทักษะที่เขาเก่งนะคะแล้วก็ต่อยอดการตลาดค่ะ เราทำงานกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเริ่มแรกสุดค่ะทำกับกลุ่มกะเหรี่ยงก่อนนะคะหรือว่าปกากยอนะคะหลังจากที่เราเริ่มเดินทางมากขึ้นค่ะก็เริ่มขยายไปทั่วประเทศไทยค่ะผลประโยชน์ทางตรงค่ะเป็นในรูปแบบของค่าตอบแทนก็คือเป็นเงินที่เป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 2-3 เท่าเลยนะคะคือจากการที่แม่ๆได้ทำค่ะลูกหลานเขาก็ได้มีอาชีพที่สืบทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเขาค่ะ ตอนนี้เราก็ขยายตลาดไปต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะการที่เราส่งคอลเลคชันนะคะไปร่วม fashion week เช่นของประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียนะคะซึ่งผลตอบรับค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ คิดว่าสำหรับDe Quarrเราเองนะคะเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนะคะสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จทำให้เรารู้สึกถึงจุดนั้นค่ะก็คือคนไทยเราด้วยกันเองค่ะหันมาบริโภคสินค้าของคนไทยด้วยกันเองค่ะ